ชมกันด้วยนะครับผม วันนี้ผม JK One Boy เอ้ยไม่ใช่ JK Max TV นะครับผม ซึ่งในครั้งนี้น่ะเราจะมาสร้างบ้านผักของเราให้เสร็จนะครับ ซึ่งเมื่อกี้ แบบผมไม่อยากพูดเลยแม่งค้างเฉยอะ ครับผมกดเอานี้ เอางี้ครับ ตรงนี้เนี่ยผมจะเอาเป็นบล็อกคอสนะครับผม นี่เลย บล็อกคอนกรีตนะครับขึ้นไป สูงๆนะครับผมอันนี้ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยเราจะวางไปด้วยบล็อกหิน ผมลิ้นพัน อย่างนี้นะครับผมทำไปเรื่อยๆเลย ก็ใกล้เสร็จแล้วนะครับผมจะสร้างที่ไม่มีชั้น2แล้วกันเอ้ยมีดีกว่า มีชั้น2นะครับ เนาะแล้วก็ตามด้วยวางอันนี้ครับ นี่ บึบอย่างนี้ อย่างนี้นะครับผม อย่างนี้นะครับก็จะได้อันนี้นะ ส่วนตรงนี้ใช่ไหมครับ นี่ผมจะสร้างอันนี้เลย กระจกมาปิดอย่างนี้ ปึ๊บปึ๊บ ผมเป็นคนที่ชอบกระจกครับผมมันสวย สวยมวย นี่นะครับผมทำอย่างนี้เลยนะ แล้วก็ตามด้วยปิดด้วยบล็อกคอร์สนะครับ ตามด้วยปิดด้วยบล็อกคอร์สครับ แล้วผมจะสร้างชั้น2นะครับ แต่ว่าผมสร้างชั้นแรกให้เสร็จก่อนนะครับ นี่เลยเนาะก็จะได้ประมาณก็สวยอยู่นะผมว่า ส่วนตรงนั้นนะครับผมจะสร้างเป็น กระถางต้นไม้ ถางต้นไม้ถางต้นไม้นะครับผม นี่เลยนะ ต่อมาอันนี้นะครับ ตามด้วยตัวนี้ ตึบ ตึบอันนี้นะครับผมตึบ ก็ตามด้วยที่ปิดนะครับ ปึ๊บ เท้าผิดได้แล้วครับเดี๋ยวผมแก้หนึ่ง ถ้าผิดเมื่อกี้อันนี้ต้องอันนี้สิ ถูกว่า ไม่เคยทำนะครับ ไม่เป็นไร ร้านนี้ไปก่อนนะ ทิ้งไว้นะครับผม งั้นเนี่ยผมจะเอาโคมไฟมา ติดแบบนี้ปึ๊บ นะครับผม ให้มีแสงสว่างเนาะ ส่วนในบ้านนะครับผม ขออนุญาตถือเป็นดาบแล้วกันเนาะ เดี๋ยวมัน นะครับผม ในบ้านน่าจะขาวสะอาด สะอาดถึงสะอาดตามมาก ลืมกี้แหก โอ้ยเจ็บ นี่ครับผม นี่นะ ก็จะเสร็จแล้วครับผมบ้านเรา ทิ้งไป อันนี้เราจะต้องใช้นะครับ ก็จะสร้างเป็นอันนี้เนาะ นี่เลย ปึ๊บ ปึ๊บ อันนี้นะครับผม เขาเรียกว่าเตาเผาใช่ไหม ทุบผิดอีก ประมาณนี้นะครับผมเนี่ยเราต่อขึ้นมา2บล็อกอย่างนี้เนาะ นี่เลยก็จะได้ประมาณนี้นะครับผมข้างหลัง อย่างนี้ครับ ต่อไปเรื่อยๆเนาะ ประมาณนี้นะครับผม นี่แหละ นี่ครับผม จากนั้นเนี่ยเราจะมาตกแต่งตรงนี้เนาะ ทำการทุบตรงนี้ออกนะครับผม อันนี้นะครับ ตรงนี้เราจะเป็นทึบเนาะ ทุบตรงนี้ครับ ทุบบล็อกไม้ออกเนาะ บาง เดี๋ยว กดผิดเอาไว้ อย่างนี้นะครับผม เนี่ยเราจะไม่ใช้เจ้านี่นะครับ เราจะใช้เป็น อันนี้เลย นี่บล็อกที่แบบเก็บไฟได้นานมาก จากนั้นก็ตามด้วยนี้นะครับผม ตะแกรงเหล็กแรงไม่มี แล้วก็ไฟแช็กนะครับผม ทุบตรงนี้เลย ปึ๊บ นะครับผม แล้วก็ปิดเนาะ นี่แหละครับผม เฟี้ยวจัดจ้า ห้องนอนเนี่ยเขาจะเอาไปชั้นสอง ส่วนชั้นล่างก็เป็นห้องนั่งเล่นนะครับผม พอทำการทำเสร็จแล้วเนี่ย เราค่อยลงมาทำเฟอร์นิเจอร์นะครับ เราจะสร้างชั้นสองเนาะ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บนะครับผม ปึ๊บ เอ้า ปึ๊บ ปึ๊บนะครับผม เรียบร้อย ขึ้นชั้นสองครับ ส่วนชั้นสองเนาะ เราจะเอาเป็นบล็อกคอนกรีตนะครับผม สีเดิมเลย แล้วก็ทำแบบเดิมเลยเนาะ นี่นะผม ทำแบบเดิมไปเลย วางไว้นะครับ นี่ผมวางอันนี้เลย ปึ๊บ อย่างนี้นะ นี่ครับผม ก็จะได้ประมาณนี้ ส่วนเสาไม้นะครับ ให้ต่อขึ้นมาเลย ต่อขึ้นมาเลยนะครับ ประมาณนี้เนาะ ขึ้นมา นี่ จากนั้นเนี่ยให้ต่อด้วยบล็อกไม้นะครับผม ต่อขึ้นมาประมาณนี้นะครับ สอง สาม ใช่ปะ เออ น่าจะใช่ สามบล็อกครับผม ข้างบนเนี่ยผมจะเอาเป็นโซน ห้องอาบน้ำแล้วก็ห้องแต่งตัว เอ้ยไม่ใช่ห้องอาบน้ำสิ ห้องทำงานแล้วก็ห้องแต่งตัวนะครับผม ต่อขึ้นมาอีกบล็อกนึงเนาะ เราจะแบ่งโซนไปเลย นะครับผม ประมาณนี้ โอเคนะครับผม จากนั้นก็วางด้วยบล็อกครอส ไม่ใช่บล็อกครอสสิ เขาเรียกว่าบล็อกคอนกรีต ผมเรียกผิดตลอดเลยฮัลโหล โอเคนะครับผม ต่อประมาณนี้ นะครับผม ประมาณนี้นะ นี่เลย ก็ประมาณนี้นะครับผม จากนั้นเนี่ย ให้เราทำการวางกระจกแบบเดิม เพิ่มเติมคือชั้น2นะครับผม วางแบบเดิมเลย เดี๋ยว โอ๊ะ ไฟไหม้ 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 เดี๋ยวก่อนนะ ไฟไหม้ โอเค น่าจะขึ้นมาไม่ถึงแล้วนะครับ ตกใจเลยเมื่อกี้ไฟขึ้น เดี๋ยว ทำไมมันมองเหมือนกันเนาะมันนี่ อะไร เอา อบ อบ ทุบนะครับ ทุบออก ทุบออก ผมวางผิด วางในบล็อกคอสสิ อย่างงี้ อัดโท ผิดนะครับผม ผมว่าสลามเกิดมาด้านล่างแล้วแน่เลย อดให้เสร็จก่อนนะครับผม อ้าวเดี๋ยว ผมอุดผิดอีกแล้วเหรอ ลามอีกแล้ว เป็นอะไรนักหนาเนี่ยฮะ โอ้ย หัวร้อนนะ นี่อะไร อย่างนี้น่าจะดีที่สุดแล้ว ลามอ่ะ รำคาญ นะผม ทำไปไหมนี่ ผมจะสร้างให้เสร็จแล้วนะ ก็ผมไม่มีแบบ ผมไม่ได้สร้างในคอมนะครับ เนี่ย ผมก็แบบตัดต่อไม่เป็นด้วย ทำเองนะครับผม ขอคนละ1ไลค์ได้ไหมครับ เพื่อเป็นกำลังใจ <sighs> ผู้ติดตามผมก็แค่5คนเองอะขอเป็นเพิ่มเป็น6คนได้ไหมครับ ขอแค่6ไลค์พอ นะครับเป็นกำลังใจให้หน่อย นะครับผมเนี่ยไม่มีแบบตัดต่อตัดอะไรผมตัดไม่เป็นนะครับผม ขอเป็นแค่6ไลค์ก็พอนะครับผม มีแมงมุมลงไป ครับผมเราจะสร้างผมอยากจะสร้างให้เสร็จครับ เพื่อคนดู ผมเนี่ยตอนนี้ประมาณตี 4นะครับ ผมยังไม่ได้นอนเลยเนี่ยโคตรดึก นะครับผม ต่อมานี้นะ แล้วตรงนี้นะครับ อ๋อเนี่ยจะสร้างเป็น ระเบียงดีไหม ประมาณนี้นะ พอดีแต่ผมจะยืดไปเจ้านี้เลย นะครับผม อย่างนี้เลยต่อไป ประมาณนี้ครับ เนี่ยเดี๋ยวเราก็จะปิดตรงนี้ให้มันสวยงามประมาณนี้ ทุบตัวนี้ออกก่อนไปหนึ่ง อย่างนี้ออกก่อน ผมทำเป็นอย่างนี้ไว้ก่อนนะ อย่างนี้ ตรงนี้เราวางเป็น2ใช่ไหมอันนี้ งั้นเราเปลี่ยนบล็อกไม้นะผมวางไป นี่ครับ ประมาณนี้ครับ นี่เลยนะ ประมาณนี้เลย นี่เลยเนาะครับผมแล้วเราก็ลงมานะครับแล้วก็เอาตะเกียงมา1อัน ทำการวางแบบนี้นะครับ ปึ๊บ อย่างนี้ครับผมให้มันสวย อย่างนี้นะครับผมให้มันสวยงามเนาะ ส่วนด้านบนว่าไงนี่ครับ แน่นอนเนี่ยเติมรั้วไม้มาเอาโยนทิ้งไปแล้ว เก็บแมป นะครับผมทำอย่างนี้เนาะแล้วก็วางตั้งแต่ตรงนี้มาเลย นะครับผมวางมาซิกแซกมาด้วยให้สวยงาม นี่นะครับผม ปึ๊บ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 อย่างนี้เนาะ ปึ๊บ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 เรียบร้อย เรียบร้อยครับแล้ว นะครับ นี่นะ ก็ตามด้วยบล็อกคอนกรีตเช่นเคย แบบนี้นะครับผม ส่วนตรงนี้เหรอครับ เนี่ยให้เราทำการ มันจะมีอยู่2ประตูนะครับผม นี่อะไรมาแทนในเกียงไปนะ ผมทำแบบนี้เลยเนาะ อย่างนี้ไปเลยนะครับ อย่างนี้ไปเลยนะ นะครับผม วางแบบนี้ก็จะได้ประมาณนี้นะครับผม เดี๋ยว เสียงไอ้วีดมาจากไหนเนี่ย เนี่ยเสียงวีดอะ เนี่ยอ๋ออยู่ข้างบ้าน ออกไป โอเค เดี๋ยวนะครับผม โอ้ยรำคาญนะ เนี่ยผมวางนี้เลยนะอุ้ยวางผิดชั้น อย่างนี้นะครับผมมาสร้างบ้านกันต่อเลย นี่ครับผม ลงไปนะ เอ้าเดี๋ยว นะ อย่างนี้นะครับผม จากนั้นก็เราก็ปิดไป นี่สวยอยู่นะครับผมว่า วางด้วยบันไดไม้นะครับ อย่างเงี้ยครับผมวางไปเลย นี่นะครับผม วาง ผมลูกค้านะครับ อย่างนี้นะครับผม วางไปนะ ถ้ามีเสียงพูดหรือเสียงซอดหรือเสียงอะไรนะครับผม ก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่เลย วางไปนะครับ คลิปก็อาจจะยาวหน่อยนะครับ ขอ ดูให้จบหน่อยได้ไหมครับ ขอดูให้จบหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ก็ทำต่อนะครับผม เมื่อกี้ ผมไปหยิบของ ให้งานนะครับผม ที่งานเนาะนะเขาไม่เรียกไปหยิบของตอนนี้ผมมาแคสอยู่ในห้องนะครับ เลยเนาะ ขอคนละ1ไลค์แล้วก็ขอคนละ1 Subscribe นะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมเนาะ ซึ่งเนี่ยผมไม่มีใครตัดต่อให้เลย ผมไม่ทำผมทำเองหมดเลยนะครับ คลิปก็อาจจะยาวๆหน่อยเนาะ นี่เลย20 นาทีละ คุณผู้ชมครับผมขอว่าละขอให้ดูให้จบหน่อยได้ไหมครับผมนะ ดูให้จบแล้วกด ไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมนะครับผม นะครับผม เสร็จแล้วนะครับ มาทำไมเนาะ ติดไม่ได้หรอ อ๋อแน่ๆติด นะครับขึ้นไปเนาะ เป็นทางโล่งอย่างนี้เลยนะครับผม ตรงนี้เนี่ยเราจะสร้างอะไร นะครับ การทิ้งประตู รั้วกระจกไปนะครับ ทิ้งไปนะครับผมทิ้งไปทิ้งไป นั่นคือเตาคราฟนะครับผม กล่อง นี้นะครับผม ก็อย่างนี้เนาะแล้วก็ตามด้วย สิ่งที่ขาดไม่ได้นั่นก็คือเตียง นะครับ ยังไงนะผมไม่รู้มันจะทำยังไงดี ยังไงนี่ อะไรนะนี้ เนี่ย ผมลืมซ่อมเหรอ เดี๋ยวซ่อม นี่เลย perfect แล้วก็จะวางในเตียงตรงนี้นะครับผมสองเตียง ถูกปะ นะครับผมสองเตียง ทำได้ล็อกเตอร์ ตัวครับ อย่างนี้นะ นะครับผม นี่วิธีทำ แล้วก็ ถามว่าสิ่งที่ผม ปึ๊บนี่เลยนะ นี่เห็นนะห้องผม ส่วนห้องทำงานใช่ไหมครับผมจะวางเป็นตรงไหนดี เอาเป็นตรงไหน เอาเป็นว่าห้องทำงานไม่มีแล้วกันนะครับขี้เกียจทำ เฟอร์นิเจอร์น่าจะประมาณนี้นะ ประมาณนี้นะครับเห็นตรงนี้น่าจะเป็นตู้เสื้อผ้า โอ้ ขยับก็ผิด อันนี้นะครับตู้เสื้อผ้า แล้วก็ทิ้งไปทิ้งไปนะครับผมทิ้งไป กดชิป ประตูมาก่อนนะครับประตูแบบนี้ จะวางอย่างนี้ก่อนนะครับ นี่ครับผม อ้าวเดี๋ยวกดผิด วางไปนะครับผมวางนี้นะวางไป จากนั้นก็ทุบออกครับ วางยากเลยนะครับแบบนี้ เนี่ย โอเคได้แล้วนะครับแบบนี้เลย ส่วนตัวนี้นะครับปิดเลยเอ้า มีนได้ไงนะ ชิบไก่ละ ทำได้ครึ่งๆกลางๆ สุดจัดไปจริงๆ